นี่คือกลเม็ดมัดใจชาย ผู้หญิงที่มีอำนาจเหนือเกมรักทำดังนี้ คุณจะต้องแกล้งเป็นสุนัขจิ้งจอก ผู้แสนฉลาดแต่แกล้งโง่ เพื่อต่อรองกับผู้ชายอำนาจแต่เพียงเปลือกคืออำนาจที่แสดงให้คนอื่นเห็น แต่อำนาจที่แท้จริงนั้น คืออำนาจที่รู้กันอยู่ภายใน ซึ่งนี่ต่างหากล่ะค่ะคืออำนาจที่แท้จริงของสาวๆ ถ้าคนรักหรือผู้ชายของคุณ เป็นพวกบ้าศักดิ์ศรี ก็ช่วยให้เขาดูเป็นสุภาพบุรุษต่อหน้าคนอื่นสักหน่อยนะ ปล่อยให้เขาเป็นคนทำหน้าที่ให้คุณบ้าง เช่น เปิดประตูร้านอาหารให้คุณ และก็ให้เขาบอกพนักงานในร้านเองว่า เขาชื่ออะไรและมากี่คน สิ่งนี้แหละคืออำนาจแค่เปลือกนอกที่พวกผู้ชายคิดว่าเขาน่ะเก่งภูมิใจในตัวเอง แล้วมันจะมีความหมายอะไรล่ะคะ ถ้าเขาปฏิบัติต่อคุณผู้หญิงดีเลิศเหมือนเป็นสาวในฝัน มันก็เท่ากับว่า คุณนั่นแหละที่มีอำนาจอยู่ในมือ จำไว้ว่าไม้ตายของผู้หญิงก็มีอานุภาพไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าผู้ชายเลย ดังสัจธรรมที่ว่า ผู้ชายครองโลก แต่ผู้หญิงครองผู้ชาย ผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเธอเป็นสาวใหญ่ เธอเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ใช้ชีวิตแต่งงานมาแล้วหลายปี ได้ให้คำแนะนำว่า เวลาที่ฉันอยากทำอะไรบางอย่าง ฉันก็จะทำให้สามีรู้สึกว่ามันเป็นความคิดของเขาเอง ฉันมักจะพูดว่าที่รักคะ คุณอยากไปร้านอาหารนั้นหรือร้านนี้ดี เมื่อเขาเป็นคนจ่ายนะ ก็ปล่อยให้เขาคิดว่าเขาเป็นฝ่ายตัดสินใจเลือก ซึ่งพอทานข้าวเสร็จแล้ว เธอก็จะบอกว่า คุณนี่ตัดสินใจเลือกอะไรไม่เคยผิดพลาดเลยจริงๆนะคะ บทนี้ก็หมายความว่าปล่อยให้ผู้หญิงเสนอว่าผู้ชายควรจะไปร้านไหนดี ทั้งๆที่ใจนั้นผู้หญิงต้องการจะไปร้านนี้ แต่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนเลือกนั่นเอง พวกผู้หญิงนั้นนะจะตัวลอย ถ้าพวกเขาทำอะไรที่มันโรแมนติกให้กับเธอ แต่ผู้หญิงส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าถ้าทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าตัวเองมีอำนาจ เขาก็จะรู้สึกคล้ายๆกันนั่นแหละทำให้พวกเขาอ่อนยั่วเป็นขี้ผึ้งลนไฟเชียวละเรื่องนี้นะคะ ใครรู้ก่อนได้เปรียบกว่า ผู้ชายรู้ว่าผู้หญิงนั้นชอบดอกกุหลาบ ถ้าเขาเห็นเขาก็คงจะซื้อเพื่อให้เราประทับใจสำหรับเขาแล้ว ดอกกุหลาบก็ไม่แตกต่างอะไรกับพวกไม้ดอกไม้ประดับที่ปลูกอยู่ในออฟฟิศหรือพอๆกับพวกดอกไม้ใบหญ้าที่ขึ้นอยู่ข้างทาง พอผู้ชายเอาดอกไม้มาให้ผู้หญิงแล้ว ถ้าเขาขออะไร เรามักจะไม่ปฏิเสธ จริงไหม มันเหมือนกับเวลาที่ผู้หญิงเราอะยกย่องศักดิ์ศรีของพวกผู้ชายนั่นแหละ เขาจะรู้สึกเป็นราชาทันทีนะ และอยากทำอะไรให้คุณพอใจตลอดเวลา ผู้ชายจะยอมทำทุกอย่าง เพื่อที่จะให้ผู้หญิงเนี่ยมองเขาด้วยสายตาที่ชื่นชม และพูดว่า สุดยอดไปเลยค่ะ ฉันภูมิใจในตัวคุณจริง ๆ ต่อให้เขาเหนื่อยเลือดตาแทบจะกระเด็นแค่ไหนก็ยอม จะให้ผู้หญิงที่เขารักนั้นปลาบปลื้มชื่นชม ถ้าคุณผู้หญิงทำให้เขารู้สึกว่าผู้ชายมีอำนาจ นอกจากเขาจะปกป้องคุณแล้ว เขายังมอบโลกทั้งใบให้คุณอีกด้วย เมื่อคุณเป็นฝ่ายควบคุมความสัมพันธ์ได้แล้ว นั่นก็หมายความว่าคุณกำลังให้ในสิ่งที่เขาต้องการ ซึ่งนั่นก็คืออำนาจโดยที่เขาไม่รู้ตัว วิธีนี้มัน work มากเลยนะ แม้แต่กับผู้ชายที่ใครๆก็บอกว่า ฉลาดหลักแหลมที่สุดก็ตาม ซึ่งข้อความต่อไปนี้ก็คือสิ่งที่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เขาเคยกล่าวถึงภรรยาของเขาเนื่องในวันครบรอบแต่งงานปีที่ 50 ไว้ว่าตอนที่เราทั้งคู่แต่งงานกัน เราสัญญากันว่า ในการใช้ชีวิตคู่ ผมจะเป็นคนตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆ ส่วนเธอจะเป็นคนตัดสินใจเรื่องเล็กๆน้อยๆระยะเวลา 50 ปีที่ผ่านมา เราต่างทำตามสัญญาที่ให้ไว้แก่กัน ผมเชื่อว่ามันเป็นเหตุผลที่ทำให้ชีวิตคู่ของเรามีความสุขที่มันน่าแปลกก็คือ ตลอดทั้ง 50 ปีที่ผ่านมา ไม่เคยมีเรื่องใหญ่ๆ ให้ผมได้ตัดสินใจเลย สุนัขจิ้งจอกแกล้งโง่ ไม่จำเป็นต้องเชื่อฟังคนรัก ถึงขั้นที่ว่าฉันขอสัญญาว่าจะรักซื่อสัตย์และเชื่อฟังคุณจนกว่าความตายจะมาพรากจากกัน ผู้หญิงเธอจะมีคำปฏิญาณที่ให้ไว้ในวันแต่งงาน ในแบบฉบับของเธอนั่นคือ เธอสัญญาว่าจะรักซื่อสัตย์และทำตัวอ่อนข้อให้ในบางครั้ง ฉันไม่ได้บอกเพื่อนๆทุกคนว่าคุณจะต้องยอมสละอำนาจหรือทำตัวให้ว่านอนสอนง่ายนะ แต่นี่เป็นบทเรียนเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจต่างหากล่ะ เสน่ห์หญิงเกินห้ามใจจะตาย ผู้ชายถึงยอมทุ่มเททุกอย่างให้คุณได้จริงไหม ถ้าคุณทำให้เขาคิดว่าเขาเป็นผู้คุมเกมแล้วแล้วก็ คราวนี้คุณจะต้องการอะไร เขาจะพยายามทำอย่างเต็มที่ เพื่อให้คุณแฮปปี้นั่นแหละทำให้เขาตื่นตัวตื่นเต้น ไม่เบื่ออะไรง่าย ๆ จากนั้นเขาก็อยากที่จะให้คุณเป็นคนคุมบังเหียน เมื่อนั้นแหละ คุณจะได้อำนาจทุกอย่างที่คุณต้องการเลย สุนัขจิ้งจอกแกล้งโง่ต่อรองเก่งจะตาย ถึงแม้ว่าผู้หญิงสมัยนี้นะคะ จะทำงานเก่งมากขึ้นทำงานหนักอย่างกับวัวควาย ผู้ชายเขาก็ไม่ยอมรับหรอกนะ จะเป็นหัวหน้าครอบครัว อย่าได้หวัง ซึ่งผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จหลาย ๆ คนนะคะ มักจะพูดกับตัวเองว่า ภูมิใจที่เกิดมาเป็นหญิงแกร่ง ทำไมผู้ชายดีๆ มันหายากหาเย็นอย่างนี้ อยากจะบอกว่าผู้ชายในฝันก็ต้องการผู้หญิงในฝันนะถึงจะเป็นสาวร้ายแต่เราก็ยังมีความเป็นผู้หญิงในตัวนะ ไม่ได้หมายถึงว่า คุณจะต้องทำแมน เพียงแค่คุณไม่ยอมให้ใครมาข้ามหัวคุณต่างหากผู้หญิงที่แกร่งเราต้องรู้จักอ่อนข้อและอ่อนน้อมต่อผู้ชายด้วยนะ ถึงแม้เราจะทำงานเก่ง หรือว่าเงินเดือนสูงแค่ไหนก็ตาม เพราะเราคือผู้หญิง ซึ่งตามทฤษฎีที่ฟังดูดีสวยหรูก็มักจะบอกว่าชายหญิงเท่าเทียมกัน แต่ในทางปฏิบัตินั้น มันก็ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เป็นผู้มีสิทธิ์ขาดในการตัดสินใจ เมื่อผู้หญิงทำตัวเก่งไปเสียทุกเรื่อง เธอจะเจอปัญหาทุกเรื่องเช่นกัน ช่วงเวลาที่คบกันแรกๆนั้นก็สำคัญ คุณจะต้องวางมาตรฐานไว้อย่างดี ถ้าไม่อยากทำอะไรไปจนตาย ก็อย่าเริ่มเด็ดขาด ถ้าคุณไม่อยากหัวฟูหน้ามันทำกับข้าวเย็นทุกๆเย็น คุณก็อย่าเริ่มต้นเข้าครัวทำอาหารเย็นทุกมื้อ ถ้าคุณไม่อยากเป็นคนที่ไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ตลอดเวลา ก็อย่าได้แกร่งกล้าคว้ารถเข็นไปเองตลอด ปล่อยให้ผู้ชายเป็นฝ่ายทำให้คุณบ้าง ในช่วงโปรโมชั่นนั้นผู้ชายร้อยทั้งร้อย เขาจะเต็มใจทำทุกอย่างเพื่อให้ผู้หญิงประทับใจ เขาจะพยายามเอาอกเอาใจคุณเป็นพิเศษ นี่แหละที่จะเป็นโอกาสทองช่วยส่งเสริมสร้างนิสัยที่ดีๆให้กับผู้ชาย ซึ่งกว่าจะเอาชนะใจคุณได้ ผู้ชายก็ชินกับนิสัยที่คุณนั้นได้ปลูกฝังเขาเอาไว้ จนยากที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ ตัวอย่างก็หลังจากที่การออกเดทกันได้ 2-3 ครั้ง คุณผู้หญิงคุณอาจจะยืนอยู่ที่หน้าประตูบ้าน จูบอำลาเขา ซึ่งมันช่างเป็นวินาทีที่น่าจดจำจริงๆนะ คุณทั้งสองเงยหน้ามองหาดาวตก ซึ่งวินาทีนั้น เขาแทบมองไม่เห็นถังขยะเน่าที่วางอยู่ใกล้ๆเขาหรอก ถ้าผู้ชายชวนคุณไปทานมื้อเที่ยงหรือมื้อเย็น ตามใจเขาไปเลย ซึ่งถ้าเขาจะซื้ออาหารมาฝากที่บ้าน สั่งไก่ทอดหรืออะไรที่คุณชอบก็ได้ ถ้าเขาถามว่าอยากได้อะไรในเซเว่นอีเลฟเว่นไหม ก็ขอให้เขาซื้อไอศกรีมรสโปรดที่คุณชื่นชอบมาเลย มันไม่ได้อยู่ที่เงินไม่กี่บาทที่เขาควักจ่ายไปหรอก แต่มันคือความสุขของเขาได้ทำสิ่งที่คุณต้องการต่างหากทำให้ผู้ชายรู้สึกเหมือนว่าเขาเป็นผู้คุมรถไฟ ทั้งๆที่ความจริงแล้ว คือคุณต่างหากเรามากล่าวถึงผู้หญิงแสนดีกัน เธอจะรู้สึกผิดเมื่อทำตัวเป็นผู้รับ โธ่แม่คุณ ปล่อยให้เขาให้คุณบ้างเถอะ เพราะสำหรับผู้ชายหมายถึงการที่เขานั้นแสดงความเป็นสุภาพบุรุษ อย่าคิดนะคะว่าสุนัขจิ้งจอกแสนฉลาดที่จะแกล้งโง่อันน่ะ จะยอมสละอำนาจไปทั้งหมด พวกคุณก็แค่ทำเหมือนยอมเท่านั้นแหละ จะได้ทุกสิ่งที่ต้องการจากผู้ชายเสมอ หญิงคนหนึ่งเธอเล่าถึงผู้ชายคนหนึ่งที่เพิ่งเดทได้2ครั้ง เขาดันขอให้เธอขับรถไปส่งเขาที่บ้าน เธออึ้งไปนิดหนึ่ง แล้วก็รีบสวมทับบทสุนัขจิ้งจอกแกล้งโง่ทันที เธอพูดอย่างนุ่มนวลว่า คุณอยากนัดเจอกันวันหลังไหมคะ ถ้าคืนนี้ไม่สะดวก ฉันก็เข้าใจค่ะ พลิกสถานการณ์จากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ เธอไม่ได้อารมณ์เสียหรือว่าสั่งสอนอะไรเขา เธอก็แค่ให้ทางเลือกแก่เขา หนึ่งในนั้นก็คือเธอจะไม่ไปพบเขาอีก แล้วก็ปล่อยให้เขาเป็นคนเลือกเอง สิ่งที่เลิศที่สุดของแม่สุนัขจิ้งจอกแกล้งโง่ก็คือ เธอจะยอมโอนอ่อนผ่อนตาม แต่เธอมีไหวพริบและทำตัวสุภาพนุ่มนวลเสมอ เขาจึงหลงคิดว่าตัวเขาเองเป็นผู้คุมเกม ซึ่งทั้งๆที่ความจริงแล้วมันไม่ใช่ ถึงแม้จะดูเหมือนว่าเธอไม่ได้ใส่ใจอะไรเลย แต่ความจริงแล้ว เธอใส่ใจทุกรายละเอียด สิ่งที่ผู้หญิงคนนี้ทำก็คล้ายๆกับการเจรจาทางธุรกิจนั่นแหละ ซึ่งข้อหนึ่งนั้น เธอจะไม่ป่าวประกาศสิ่งที่เธอคิดออกไปตรงๆ ข้อ2 เธอพร้อมจะเดินจากไปถ้าเงื่อนไขมันไม่เป็นไปตามที่เธอพอใจ แม่สุนัขจิ้งจอกแกล้งโง่ จะใช้เทคนิคทั้งสองข้อนี้เสมอ เธอจะเจรจาต่อรองบนพื้นฐานของความพอใจหรือไม่พอใจ ที่จะออกเดทกับเขา ถ้าข้อเสนอฟังดูเข้าท่า เธอก็จะตอบว่าฉันชอบค่ะ แต่ถ้ามันฟังไม่เข้าหูเธอ เธอก็จะตอบว่าฉันก็ชอบนะ แต่ฉันไม่สะดวกเท่าไหร่ ซึ่งถ้าผู้ชายเป็นสุภาพบุรุษมากพอ เธอก็จะดีตอบถ้าเธอไม่โอเค เธอจะปฏิเสธอย่างถนอมน้ำใจ เพราะยังไงเขาก็ให้เกียรติเธอ ซึ่งผู้ชายน่ะไม่ตอบสนองต่อคำพูด แต่ถ้าหายหน้าไปแล้วก็ เขารู้สึกแน่นอน สาวร้ายทั้งหลาย คุณจะต้องมีวิธีรับมือให้ดี ถ้าเขาทำตัวไม่ให้เกียรติคุณ สมมุติว่า ตอนออกเดทครั้งแรก ระหว่างยืนรอหน้าร้านอาหาร เพื่อให้บริกรพาไปนั่งที่โต๊ะ ผู้ชายดันวางมือลงบนหลังของคุณในระดับที่ต่ำมาก ขอย้ำว่าต่ำมาก ถ้าต่ำอีก2 เซนเขาคงรู้ว่าวันนี้คุณใส่จีสตริง หรือกางเกงในคุณป้าในสถานการณ์เช่นนี้ สิ่งเดียวที่คุณควรจะทำก็คือการเล่นบทคนโง่ แล้วเอี้ยวตัวหลบเหมือนกับว่ามันเป็นอุบัติเหตุแล้วพูดว่า อุ๊ย ขอโทษค่ะ สุนัขจิ้งจอกแกล้งโง่ไม่ชอบพร่ำเพ้อพรรณนาความรู้สึก ซึ่งผิดกับสาวแสนดีนะ พูดพร่ำตลอดเวลา ผู้ชายคนหนึ่งนะเขาบอกว่าผู้หญิงพูดมากเหลือเกิน เวลาที่อารมณ์เสีย ยิ่งบ่นไม่เลิก ผมยอมโดนไม้ไทสันต่อยสัก6-7 ยก มันยังจะดีกว่ามานั่งฟังผู้หญิงพูดเรื่องเดิมๆซ้ำๆซากๆซึ่งในตอนแรกๆผู้ชายเหมือนจะชอบเปิดใจกับผู้หญิง เพราะอยากให้ใส่ใจถึงกันมากขึ้น แต่ไม่นานหรอกค่ะ นอกจากจะให้ใส่ใจถึงกันแล้ว เขายังอยากถึงสวรรค์ชั้น7สิไม่ว่า <laughs> ฉันว่าผู้หญิงเราชอบคุยโทรศัพท์เป็นชีวิตจิตใจนะ แรกๆ ผู้ชายเขาก็ชอบอยู่หรอกนะคะ เพราะอยากเอาใจคุณ แต่หลังจากนั้นเขาก็จะเซ็ง อย่าทำให้การคุยโทรศัพท์กับคุณนั้นเป็นหน้าที่ที่เขาจะต้องคุยและแต่ละทีเหมือนจะโดนบังคับให้โทรนะ เปลี่ยนเป็นคุยสั้นๆ แต่หวานๆดีกว่า ซึ่งถ้าแบบเนี้ยเขาจะไม่มีวันเบื่อที่จะโทรหาคุณเลยนะ ถ้าคุณพูดถึงความสัมพันธ์มากจนเกินไป จะทำให้คุณเป็นของตาย และความลึกลับซับซ้อนคุณก็จะไม่มีเลย เวลาที่คุณไม่ไล่ตามตื้อผู้ชาย เพราะคุณรู้สึกว่าคุณมั่นคงกับตัวเอง แล้วเขาจะไม่รู้สึกว่าเขาเป็นเจ้าชีวิตของคุณ และตราบใดที่เขายังไม่ได้เป็นเจ้าชีวิตของคุณ เขาก็จะยอมคุณทุกอย่างนะ อย่าพูดคำว่าเรามีเรื่องต้องคุยกัน เพราะถ้าคุณพูดแบบนี้นะ ผู้ชายจะรีบหนีทันที คุณต้องค่อยๆ เอาน้ำเย็นเข้าลูบหาอะไรให้เขากินก่อน ด้วยเบียร์เย็นๆสักแก้ว แล้วคุณค่อยพูด คุยธุระที่คุณอยากจะพูดแล้วผู้ชายส่วนใหญ่มีขีดความอดทนต่อเรื่องจุกจิกหยุมหยิม แค่2 นาทีเท่านั้นแหละ ถ้าเกินนั้นพอเข้าหูซ้ายก็จะทะลุหูขวาแล้ว ในสมองของผู้ชายเนี่ย เขาจะคิดแค่ว่า โอ้ย หิวเว้ย เย็นนี้จะมีอะไรกินบ้างเนี่ย รู้ไหมว่าผู้ชายชอบผู้หญิงที่พูดจาไม่เยินเยอะ เพราะมันเป็นภาษาที่พวกผู้ชายเขาพูดกัน วิธีพูดของสาวร้ายกับสาวแสนดีต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยนะ สาวร้ายจะพูดไปตามข้อเท็จจริงและเข้าสู่ประเด็นอย่างรวดเร็ว ส่วนสาวแสนดีจะพูดทุกอย่างที่คิด แถมยังพูดไม่หยุดด้วยแบบน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งโรงเรง